วันนี้แขกรับเชิญผมบอกเลยนะ เรารู้จักกันอยู่แล้ว
ครับพี่รู้จักกันดี
โดมปกรณ์ลัมครับ
สวัสดีครับ
คำถามแรกครับหล่อระดับเทพกลัวเมียไหม
จริงๆไม่กลัวนะครับพี่ อยู่เป็นไหมฮะตอบงี้
อยู่เป็น น้องเมทัลเด็กกว่าเราเยอะ
ใช่พี่รอบนึงอ่ะ
พี่ถามอ่อนกว่าเรารอบนึง
ใช่ คือก่อนที่จะแต่งงานกับหลังแต่งงานเนี่ย position มันต่างกันนะก่อนแต่งงานเนี่ยเขาก็อาจจะ
กว่าจะมาเป็นโดมปกรณ์ลัมผ่านร้อนผ่านหนาวนี่กี่ปีแล้วอยู่ในวงการ
28 29 ปีครับพี่
โดมเกือบ30นะ
เกือบ30 ปีสำหรับการเป็นนักร้องนะแต่ก่อนหน้านั้นผมก็เป็น จนเริ่มขึ้นม.3 กำลังปิดเทอมก็มีแมวมอง
แมวมองเจอที่ไหนยังไง
โอเคเราชอบดนตรีเราชอบเพลงเริ่มเข้าห้องซ้อมกับเพื่อนจริงแต่พื้นฐานในการร้องเพลงไม่มีพี่ ผมอัดร้องอยู่2 วันครึ่งอะพี่ <laughs> คิดดูเพลงบ้าอะไรสมัยนี้อัดร้อง2 ชั่วโมง ผมจำได้ว่าวันหนึ่งมาวิ่ง2 งานเนี่ยทัวร์ประมาณ400 โชว์นะพี่ปีหนึ่งอะ ก็ดังแล้วก็อัลบั้มได้ล้านตลับด้วยครับพี่
อัลบั้มแรก ล้านตลับ โดมปกรณ์ลัมลบคำสบประมาท
3 ชุดเลยนะพี่ที่ร้านตลับ พออัลบั้ม4ผมขึ้นมาเป็นโปรดิวเซอร์เองแม่งเจ๊งเลย ครับ
คำถามแรกเลยเราไม่เจอกันมาเป็น10
ครับ
ปีแล้ว
ครับพี่
พี่เจอโดมตอนนั้นโดมมาอยู่มอมิวสิก
มาอยู่มอมิวสิกอยู่แกรมมี่
แล้วโดมตอนนั้นคือเป็นศิลปินเต็มตัวมีโนโลโก้
โนโลโก้พี่ใช่ใช่จำได้
โนโลโก้จำได้เลยแต่ตอนนี้โดมโตขึ้นมีเมียแล้วเราพูดตรงๆเลย
ครับ <laughs> แต่งงานแล้วพี่เรียบร้อยเรียบร้อย
แต่งงานแล้วนะครับ ผู้ชายที่แต่งงานแล้วเนี่ยกลัวเมียเปล่า
โอ้โหไม่เจอกัน10 ปีเปิดมาคำถามแรกเลยนะพี่ <laughs> กลัวเมียไหม
คำถามแรกครับโดมปกรณ์ลัม หล่อระดับเทพกลัวเมียไหม
<laughs> จริงๆไม่กลัวนะครับพี่แต่ว่าก็คือพอเราแต่งงานเนี่ยเราไม่ได้อยู่คนเดียวไงเราก็ต้องมีความเกรงใจ ใช้คำว่าเกรงใจนะอยู่เป็นไหมฮะตอบงี้
อยู่เป็นอันนี้นะฮะอยู่เป็นนั่นคือกลับบ้านเมียไม่มีปัญหา
<laughs>
ไอ้กลัวเมียสำหรับพี่เนี่ยมันเป็นคำถามที่แบบมันเป็นกว้างไปหน่อยเราเกรงใจทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลัง
เกรงใจใช่ ถูกเพราะว่าเรามีอีกคนหนึ่งมาแชร์ชีวิตด้วยไงพี่ใช่ไหมเหมือนกับคู่ชีวิตอ่ะบางทีแต่ก่อนเราอยากทำอะไรก็ใส่ไปเลยเต็มที่มึงจะไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนถึงตีสี่
แม่งถึงเช้ารุ่งเลย
เช้าอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่า
ไม่ได้ละ
เรา มันจะว่าไม่ได้ก็ได้ครับเพราะบางทีแฟนผมเขาก็ยังเฮฮาปาร์ตี้อยู่นะแต่ว่าก็ต้องมีลูกเกรงใจกันเพราะบางทีบางคนมีงานเช้าอีกวันหนึ่งเราอยู่ด้วยกันกลับมาดึกๆบางทีกวนเขาก็นอนไม่หลับหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีความเกรงใจก็เลยเรียกว่าเกรงใจไม่ได้กลัวใช่ต่างคนต่างเกรง
เกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ
<laughs> ต่างคนต่างเกรงใจกัน
พี่โดมเวลาเราโสดแล้วก็มีชีวิตสบายๆแต่พอเรามีเมียเอาตรงๆนะผู้หญิงเรื่องมากไหมวะผู้หญิงเนี่ยสมมตินะชอบสำหรับพี่นะพี่มีแฟนเหมือนกันมีเมียเหมือนกัน
ครับ อืม อืมอืมอืม
บอกว่าอะไรก็ได้แต่จริงๆไม่อะไรก็ได้ คุณเจอปัญหานี้ไหม
คือก่อนที่จะแต่งงานกับหลังแต่งงานเนี่ย
อืม อืม
position มันต่างกันนะฮะ
อืมอืม
ก่อนแต่งงานเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีลูกอะไรพวกนี้เท่าไหร่
อืมอืม
แต่พอแต่งงานกันแล้วเนี่ยมันมีส่วนได้ส่วนเสียในทุกๆเรื่องถูกไหมฮะ
อืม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 
ยกตัวอย่างสมมติเรื่องสุขภาพก็ได้
อ่าอ่าอ่า
อุ้ยพี่อย่าดื่มเยอะ
อืม
ก็คือในมุมนึงเนี่ยก็ไม่อยากให้เรา พรุ่งนี้ทำงานไม่ไหวด้วยแต่อีกในมุมนึงก็อ้าวมันเป็นเรื่องสุขภาพเราด้วยเกิดเดี๋ยวอีกหน่อยแก่ๆป่วยไปทำยังไงอะไรเงี้ยคือผมมองว่าภาพในการมองมันกว้างขึ้นมันไกลขึ้น
น้องเมทัลเด็กกว่าเราเยอะ
ใช่พี่รอบนึงอ่ะ
พี่ถามอ่อนกว่าเรารอบนึงทีเนี้ยพี่โดมเนี่ยน่าจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรือกลัวในความเป็นจริงคือ
ใช่ คือเกรงใจมากกว่าถึงแม้เขาจะเด็กกับเรานะผมมองว่าก็อย่าไปถือโอกาสใช
อย่าไปกด่เขา
ใช่อย่าไปใช้โอกาสตรงนี้ในความเหมือนกับว่าอุ้ยฉันต้องรู้มากกว่าเธอฉันต้อง
เป็นช้างเท้าหน้า
ถูกครับคือท้ายที่สุดแล้วก็แชร์กันนะพี่คือเราก็มีหลายเรื่องปรึกษาเขาแล้วเขาก็มีมุมมองในคนแบบวัยเขาที่ก็มีประโยชน์กับเรามากเลยบางครั้งเราก็รู้สึกเฮ้ย ก็ต้องฟังกันเป็นทั้ง เราเป็นทั้งครูเขาเรื่องไหนไม่รู้เราสอนเขาในมุมเดียวกันเราก็เป็นนักเรียนด้วยเราก็ต้องเขาก็สอนเราได้เหมือนกันอะไรเงี้ยแฟร์ๆกัน
พี่แอบเห็นพี่เข้าไปดูในโซเชียลนะพี่ไม่เห็นมุมตะมุตะมิของโดมพี่ก็เห็นทำอาหาร
เออ <laughs> ใช่
ให้น้องกิน
ใช่พี่
อืม
เดี๋ยวนี้ชอบทำอาหารเพิ่งมาเริ่มชอบทำสักช่วง10ปีหลังเนี่ย enjoy แล้วรู้สึกมันสนุกดีผมว่ามันก็เหมือนกับมันเป็นศิลปะแขนงหนึงเหมือนกันนะ
อืม อืม อืม
ทำอาหารเนี่ยไม่ต่างจาก mix เพลงกับเหมือนเวลาผม mix งานหรือทำดีเจทำอะไรเพราะอาหารมันคือการเอา ส่วนผสมไป mix เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกสนุกแล้วก็เป็นศิลปะที่คนชิมได้เลยอร่อยไม่อร่อยโอ้โหกินไม่ลงเลยว่ะหรือเอ้ยโอ้โหโคตรอร่อยเลยมันเราเห็น impression เห็นการแสดงออกความพึงพอใจจากเขาเลย
ส่วนใหญ่ก็คือคนที่ชิมก็คือเมีย
ส่วนใหญ่ก็ ภรรยาก่อน
ภรรยานะฮะโอเคเอาตรงๆนะผมว่าผู้หญิงทั่วประเทศเนี่ย อิจฉาเมทัลที่สุดละตรงๆนะ
โหไม่เลยครับพี่
ลิ้นนี้
เราก็เป็นมุมมีมุมที่คนปกติเนี่ยแหละฮะ
โดมเชื่อป่ะตอนนั้นผมสัมภาษณ์โดมแล้วผมเจอโดมตอน10ปีที่แล้วผมเคยบอกโดมในรถตู้เรานั่งคุยกันตอนนั้นพี่เป็นครีเอทีฟพี่บอก
ครับพี่ ครับพี่ ฮะ ครับใช่
โดมพี่เจอตัวจริง เฮียโดมติ่งหูมึงยังหล่อเลย ปั๊บมึงมองมุมไหนก็หล่อคือแบบเอาตรงนะโดมนิ้วตีนมึงยังหล่อเลย
โอ้ไม่เลยพี่ ไม่เลยพี่
คือผม over แล้วผมบอกโดมถ้าพี่เป็นผู้หญิงนะ
ครับ
พี่จะเสียตัวให้มึงโดมมึงอาจจะไม่ปี้พี่ก็ได้นี่ผมพูดจริงๆนะ อยากจะยัดเยียดความเป็นเมียให้มึงคือแบบ โดมคือหล่อเหมือนปั้นอะ
โอ้โห
โดมอาจจะเขินนะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆในภาพที่คนเห็น
ครับพี่ครับ อืม ฮะ
ผมอยากรู้ผมเชื่อว่าเรื่องหลายเรื่องของพี่โดมเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคน
โอ้ขอบคุณมากครับ
กว่าจะมาเป็นโดมปกรณ์ลัมผ่านร้อนผ่านหนาวนี่กี่ปีแล้วอยู่ในวงการ
ถ้าเอาตั้งแต่เด็กก่อนเอาตั้งแต่ออกอัลบั้มแล้วกันถ้าอัลบั้มเนี่ยออกปี
39นี่แม่งปี66
ประมาณ18 10 28 29 ปีครับพี่
โดมเกือบ30นะ
เกือบ30 ปีสำหรับการเป็นนักร้องนะแต่ก่อนหน้านั้นผมก็เป็นแบบถ่ายโฆษณาแบบถ่ายเป็นนายแบบถ่ายแฟชั่น
เป็นนายแบบมาก่อน
แล้วก็จนได้มาเล่นหนัง ของอาบัณฑิตฤทธิกลตอนนั้นใช่ รวมๆหมดผมว่าน่าจะ
หนัง
เกือบ 40 ปีอะครับพี่ที่อยู่กันมาใช่ในวงการ
เข้าตอนแรกมีแมวมองหรือมีใคร
เพื่อนคุณแม่พี่เพื่อนแม่ผมเป็นเอเจนซี่สมัยก่อนบริษัทเอเจนซี่โฆษณามีไม่กี่อันหรอก
โอกีวีมีแมคแคน
มี ดิสแฮมอะไรเงี้ยดิสแฮมมีลินตัสโอกีวีเนี่ยพวกบริษัทข้ามชาติมา
ดิสแฮม
คนไทยแต่ก่อนยังเปิดเอเจนซี่ไม่เป็นเลยต้อง
ไม่เป็นไม่เป็นต้องพึ่งเอเจนซี่ข้ามชาติ
มาจากอเมริกา ใช่ครับ เพื่อนคุณแม่ก็ทำงานอยู่เหล่านั้น แล้วตอนนั้นเนี่ยมันมี Product อันนึงคือผ้าอ้อมเลยพี่ผ้าอ้อมเด็ก แม่บอกเฮ้ยเพื่อนบอกเอ้ยเอาโดมมา cast หน่อยดิว่าตอนเด็กๆอ้วนมาก นึกถึงไอ้โลโก้ยางมิชลินน่ะผมทรงนั้นเลยอ้วนเป็นป้อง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 อย่างนั้นใช่
อ้วนนั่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 น กลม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 
ก็บอกเออน่ารักดีมาถ่ายผ้าอ้อมลองดูอะไรเงี้ยโชคดีตรงที่ว่าเราเนี่ยไม่งองแงพี่เจอเด็กบางคนเจอไฟร้อนๆเจอคนเยอะๆก็ร้องแล้วไอ้เรานี่คือหัวเราะอ้อแอะอ้อแอะอย่างเงี้ยก็เลยบอกเฮ้ยสู้กล้องสู้คนดี เลยได้ถ่ายมาเรื่อยๆ จากผ้าอ้อมก็เริ่มขยับเป็นนมผง จากนมผงโตขึ้นมานิดนึงมาเป็น โฆษณานะเครื่องดื่มน้ำอัดลม ไปยามลามไปถึงไมโลโอวัลตินอะไรมาหมดเลยคราวนี้ ถ่ายไปถ่ายมาร่วม 50 ตัว
หุย
ถ่ายจน3-4 ขวบอะพี่ตั้งแต่เด็กเล็กๆอะ
นี่คือเข้าวงการตั้งแต่ตอนเป็นเด็กที่ยังไม่ทำงานได้เป็นเลย
จริงๆก็จริงๆต้องบอกอย่างนั้นเลยเข้าวงการเพราะว่าเพื่อนคุณแม่พามาแล้วอ้อแออ้อแอไม่รู้เรื่องจนเริ่มรู้เรื่องจนกลายเป็นโดมินิกเพราะว่าชื่อโดมเนี่ยชื่อเล่นใช่ไหมฮะแต่จริงๆชื่อเล่นจริงๆคือโดมินิก
โดมินิก
ทุกคนก็จะเรียกกันว่าโดมเหมือนเซนต์โดมินิกอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเรียกว่าโดมินิกโดมินิกแล้วเอามาถ่าย จน4 ขวบผมจำได้ว่ามี ผู้จัดละครท่านหนึ่งช่อง
ครับ
3ชวนว่า ลองมา cast ไหม จะมีเด็ก เป็นบทเรื่องหนึ่งเนี่ยที่มีพระเอกคือพี่ทูลหิรัญยทรัพย์
โอ้โห ระดับนู่นเลยพี่ทูลแล้วอะไรทรัพย์
พี่ทูลเป็นพระเอก นางเอกเป็นพี่ดาหทัยรัตน์ซึ่งตอนนี้พี่ดาหทัยรัตน์เป็นผู้จัดไปแล้ว ผมเป็นลูกของพี่ทูลในเรื่องจำได้เลยเรื่องความรักสีขาว มา cast กันตอน4 ขวบเริ่มถ่ายจริงๆเบ็ดเสร็จหมดประมาณ5 ขวบ ก็อยู่ในกองถ่ายตอนนั้นไม่นิ่งเหมือนเด็กแล้ว โอ้โหร้องแบบร้องไม่พอมันถ่ายดึกอะพี่ละครมันไม่เหมือนโฆษณาเนาะแสงหมดกลับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนที่โรงเรียนก็เริ่มขาดหายเราเริ่มการไปเรียนบ้างไม่เรียนบ้างโอ้ตอนนั้นเอาตรงโรงเรียนเรียกแม่ไปคุยบอกว่าสรุปคุณจะให้ลูกเรียนหรือให้ลูกถ่าย
อ๋อ เป็นดารา
ถ่ายละครถ่ายหนังกันเนี่ย
งานทำงานหนักตั้งแต่เด็กเลยนะ
ขาด หนักตั้งแต่เด็กพี่หนักตั้งแต่เด็กแล้วตอนนั้นคือคุณแม่ก็เก็บเงินไงเราก็ตอนนั้นเริ่มงองแงเพราะว่า
ไม่อยาก
ไม่อยากแล้วเหนื่อยอ่ะอยากใช้ชีวิตเด็กๆแบงค์ไป2
ใช้ชีวิตเด็ก
ปีจำได้เข้าม.1 ได้พอเริ่มเข้าม.2 มันเริ่มโต
ๆ
ประมาณ13 14เริ่มแบบแตกหนุ่มแตกเนื้อหนุ่มเนื้องานเปลี่ยนคราวนี้เริ่มเป็นหนังสือแมกกาซีนวัยรุ่นแล้ว
ไอ้ยะ แต่งเนื้อหนุ่ม
หยุดไปได้แค่2 ปีมาใหม่อีกแล้ว
มาใหม่
The Boy เธอกับฉัน อะไรอ่ะหนังสือไอ Angel Image
ตอนนั้นคือไอ้ magazine แบบนี้มันบูม magazine วัยรุ่นอ่ะ
โอ้บูมมากพี่ทั้งประเทศก็เรียกว่ามีหัวหนังสือ
อืม
magazine แบบนี้เต็มไปหมดเลย
อืม
ก็กวาดถ่ายทุกเล่มอะฮะ
อืม
ถ่ายไปเรื่อยๆก็กินเวลา 2-3 ปีจนเริ่มขึ้นม.3 กำลังปิดเทอม
อืม
ก็มีแมวมอง
นี่แหละก้าวสำคัญ
ฮะ ก้าวสำคัญ
แมวมองเจอที่ไหนยังไง
มันก็ต้องสยามครับพี่ยุคนั้นอ่ะ
อ่าฮะ นี่ขนาดโดมมีชื่อเสียงอยู่แล้วในนิตยสาร magazine นะ
ฮะแต่ผมตอนนั้นเริ่มเล่นสเก็ตบอร์ด
อ่า
ชีวิตก็ไปขลุกอยู่สนามศุภชลาศัยถือสเก็ตบอร์ด
นั่นเป็นยุคแรกที่เหล่า
ผมเล่น
skater
ถูกพี่ประเทศไทยเล่นกันอยู่ประมาณ20 คนน่ะ
ไม่กี่คนนะ
ใช่มีพี่โจ้เนี่ยผมเล่นอยู่พี่โจ้เลยแก๊งเดียวเป็นพี่เพชรพี่นัทซึ่ง
อ่า อืมอืม อืมอืม
อีกหน่อยเขาจะมารวมตัวกันกลายเป็นก้านคอคลับเนี่ยซึ่งตอนนั้นยังไม่มีพี่โจ้ยังไม่อยู่เบเกอรี่เลย
อ่า อืม
ยังไม่ออกชุดแรก
อืม
พี่โจ้ก็ผมยาวอยู่เลยแล้วก็เป็นก็คือ
อืม
skater ตัวจริงเลยล่ะ
อืมอืม
ก็ขลุกกันอยู่สนามศุภเนี่ยทั้งวัน
อืม
พอตกเย็นแสงเริ่มหมด 5-6 โมงก็เข้ามาบุญครอง
อ่า อ่า
เสื้อนี่ขี้เกลือเต็มเลยนะแบกสเก็ตบอร์ดก็เดินอยู่
อ่าแล้วสะพายสเก็ตอ่า
food court ก็กินอยู่มาบุญครองชีวิตก็ขลุกอยู่อย่างนั้น
อืม
ประจวบเหมาะกับไปเจอแมวมอง
อ่าเจอที่สยาม
ใช่ครับพี่ก็ซื้อแบกสเก็ตบอร์ดอยู่เนี่ยแหละ
อ่าอืม
ก็บอกว่า URS
อืม
สนใจอยากให้ลองเข้าไป
อืม
cast ดู
อืม
ก็มีการแลกเบอร์กันให้นามบัตรกัน
แล้ว โดมไม่คิดว่าเขาเฮ้ยเอ้ย
ไม่สนใจเลยตอนนั้นใช่ครับเพลงไทยตอนนั้นก็ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ด้วยเพราะฟังแต่พวกเนี้ย
ไม่สนใจใช่ไหมอืมอืม อืมอืม อืม
Dr. Dre Snoop Dogg ฟังฮิปฮอป
อืม อ่าอ๋อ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 
ฟัง alternative ฟัง
อืม
Nirvana อะไรอย่างเงี้ยยุคนั้น
อืมอืมอืม
ก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่ดีกลับบ้านมาจำได้เลยตอนประมาณทุ่มหนึ่งอะทุ่มกว่าโทรศัพท์ดัง
อืม
กริ๊งขึ้นมา
โทรศัพท์บ้าน
ที่บ้านนะกริ๊งโทรศัพท์บ้านเลยยกขึ้นมาสวัสดีครับผมชื่อชินะครับ
อืม
เป็นพี่ชิถูกต้องฮะ
พี่ชี้ เออ
พี่ชิเป็นคนโทรมา
อืม
จากเฮียฮอ
อืม
สุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์
โอ้โหซึ่งไม่รู้จักหรอก
นั่นมันยังไม่รู้ฮะเฮียฮอเลย
เออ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 
รู้แค่ว่าพอชื่อบริษัท RS Promotion อ๋อบริษัทที่ทำรถติดมากเลยเพราะว่าบ้านผมอยู่ซอยเดียวกับ RS
โอ้นี่คุณไม่ได้คิดว่าโอ้โหนี่บริษัทนี้ดังนะแต่คิดว่าไอ้บริษัทนี้แหละแม่งทำรถติดบ้านกู
ไม่ ใช่เพราะว่าผมอยู่ซอย15มาตั้งแต่เด็กเรียนป.1 มาเลยฮะก็คือแล้วอยู่ดีๆ RS ก็มาสร้างตอนสักช่วงอยู่มาสัก10กว่าปีเนี่ย
อืมอืม
แล้วก็เลยทำให้ซอยมันเปลี่ยนไปมากซอย15เจริญกลายเป็นมีร้านอะไรมาเต็มรถติดวุ่นวายไปหมด
โดมอยู่ซอยลาดพร้าวซอย15
ถูกต้องครับพี่
มันจะแคบๆนะ
ใช่ครับผมอยู่ RS จะเลี้ยวซ้ายผมตรงเข้าไป
โอ้ อ๋ออืม
ใช่ เราก็อ๋อบริษัทนี้โอเคจำได้วันแรกที่ไป cast อะผมยังไถสเก็ตบอร์ดจากบ้านไป RS อยู่เลยพี่
อืม
ก็ไป cast
อืม
โอเคเราชอบดนตรีเราชอบเพลงเริ่มเข้าห้องซ้อมกับเพื่อนจริง
อืม อืม
แต่พื้นฐานในการร้องเพลงไม่มีพี่
อืมร้องไม่เป็น
ไม่มี ก็ร้องแบบร้องแบบแหกปากร้องเพลงแบบ Nirvana Green Day อะไรพวกเนี้ยพี่ใช่
อืม
Soundgarden จำได้นะชอบมากเสร็จปุ๊บก็มา อยู่ดีๆโทรกลับมาบอกจะนัดเซ็นสัญญา
เฮ้ย
เฮ้ยดิพี่
หลังจากออดิชั่น
หลังจากอไปรอบนั้นเนี่ย
ซึ่งเราก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กไป
ก็ใส่มั่วไปอะพี่ใช่
อืมอืมอืม
บอกว่า
อยากเป็นนักร้องไหมตอนนั้น
อยากอยู่บน stage แต่ไม่เข้าใจว่าเป็นนักร้องแล้วมันจะยังไงอะไรแต่รู้สึกว่าวงพวกนี้เท่มาก
อืม อืมอืม อืม
เพราะว่าสมัยเด็กน้อยเลยที่อยู่ตั้งแต่โรงเรียนเก่าป.1 มัธยมอะวงที่เป็น big fan เลยคือนูโวพี่
โอ้พี่ก้องพี่โจพี่ก้อง
ผมไป โลกดนตรีนะพี่
โรคดนตรี โอ้โหเจ็ดสีคอนเสิร์ตกับโลกดนตรีโดมไป
ไปพี่ไปโลกดนตรี
รักนูโวชอบนูโว
ชอบนูโวมากไปตั้งแต่เช้าเลยเพราะอยากอยู่หน้าเวทีแล้วเร็วๆนี้มันมีคนเอาคลิปวิดีโออ่ะมาลง
อืม อืม
YouTube เป็นคลิปโลกดนตรีในวันนั้นที่มีผมอยู่ในคลิป
โดมอยู่ในคลิปเลย
พอมาถึงแล้วคอนเทนต์ก็คือเล่าเลยว่าในคลิปนี้มีโดมอยู่เสร็จก็หยุดภาพตอนนั้นแล้วก็มีวงแดงๆให้เห็นว่า
แล้วมีโดมอยู่จริง
มีผมอยู่จริงๆใส่เสื้อบอดี้โกฟ
โอ้โห โอ้ยนี่
สีน้ำเงิน
legend ในวันนั้นภาพกลับมาเลยนะมาก
ก็เป็นวันที่ไปดูนูโวโอเค whatever มาเนี่ยก็อยากอยู่บน stage ละชอบความเป็น
แบบนั้น
frontman แบบนั้นโอ้โหเท่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้รู้ความหมายจริงๆว่าการก้าวขึ้นมาเป็นนักร้องในสังกัดแบบ ที่ระดับประเทศอย่างเงี้ยมันต้องทำอะไรบ้าง
อืม
หลังจากวันนั้นเนี่ยนัดเซ็นสัญญาทุกอย่างมันไปเร็วมากพี่
อืม อืม
ผมจำได้ว่าหลังจากวันเซ็นสัญญาเนี่ยไม่ถึง6เดือนอะอัลบั้มผมออก
เร็วมาก
มากพี่
ตอนนั้นโดมอายุเท่าไหร่
15
15เริ่มละ
เริ่มละ
มั่วซั่วไหมหรือว่าเราไม่รู้เรื่องเลยคือเร็วทุกอย่างถูกยัดมาเลย
ถูกยัดมาเลยเสร็จเนี่ยก็อัลบั้มแรกก็ออกมา
ทั้งหน้า A หน้า B นี่เป็น10เพลงนะภายใน 6เดือน
10 เพลงครับพี่ภายใน6เดือนไม่รู้เสกกันมายังไงเร็วมากจากวันที่เข้าไปแล้วผมจำได้เลยว่าโดมวันนี้ประชุมกับครีเอทีฟนะ
อืม อืม อืม
ติดหนังที่ชอบ list มา
อืม
10เรื่อง
อืม
เพลงที่ชอบ
อืม
มา list มาประมาณนั้นวงดนตรีอะไรที่ชอบคือเขาอยากจะรู้
list มา10 เพลง อืม
direction ของการของศิลปะเราอ่ะใช่ว่ามันคืออะไร
ตัวเรา อ๋อ เขาจะเอาตัวเราเนี่ยไปเป็นตัวตั้งใช่ป่ะ
ไปตัวตั้งไปทำต่อแต่จริงๆพอออกมาแล้วบอกตรงไม่มีอะไรเป็นตัวผมเลยชุดแรก
อืม ชุดแรก อัลบั้มแรกไม่ใช่ตัวโดม
ไม่ใช่ตัวโดมเลยแล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยเพราะแต่ก่อนเนี่ยสื่อออนไลน์ไม่มี
อืม
เราไม่รู้ด้วยว่ามัน success เท่าไหน
อืม
แต่ไปมาตอนออกบ้านสักพักหนึ่งหลังจากเพลงออกไปยิ่งรักเธอเพลงแรกเลย
โอ้โหยิ่งนานยิ่งรักอืม
ออกบ้านไปเริ่มแบบมีคนจำได้มีคนแบบเริ่มซุบซิบ
อืม อืม
บางคนวิ่งเข้ามาขอลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมยังสะพายสเก็ตอยู่ไหมตอนนั้น
สะพายอยู่เหมือนเดิมพี่ลุคเดิมเลย
เหมือนเดิมนะ บนทีวีอ่ะจะเป็นแต่งตัวสี
แบบนั้นใช่พี่
แต่
ลงมาก็ใส่เสื้อตัวใหญ่ๆแบกสเก็ตใส่กางเกง baggy เหมือนเดิมขี้เกลือเหมือนเดิมเลยพี่เพราะยังไม่รู้ยังวางตัวอะไรไม่เป็น
พุ่งโคร่งแบบสเก็ตขี้เกลือเหมือนเดิม ยังไม่รู้ตัวเองดัง
ไม่รู้ว่าตัวเองคนรู้จักดังนั่นแหละครับก็ไม่รู้พอเสร็จปึ้งมาเอ้ยเริ่มรู้จักเว้ยเอาไงวะเนี่ยหลังๆเริ่มทวีคูณมาเรื่อยๆแม่ก็เริ่มมาบอกอุ้ยโดมเพลงนี้ติดมากเลยนะเนี่ยแม่ไปเดินห้างอะไรก็ได้ยินเพลงโดมเปิด
อืม อืม อืม
ไปนู่นก็เจอไปนี่ก็เจอโอ๊ยแบบโอ๊ยเพลงเปิดบ่อยมากเลยเพลงยิ่งรักเธอเนี่ย
อืม ยิ่งรักเธอคือปกติเนี่ยเอาศิลปินนะจะดังส่วนใหญ่นะเพลงสองเพลง
ใช่พี่มันต้องมีเพลงแจ้งเกิดอะเนาะ
แม่งมีเพลงแจ้งเกิดยิ่งรักเธอ
มันดันเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตแล้วก็เปี้ยงเลยพี่เปี้ยงเลย
แล้วมันเปี้ยงเลยเพลงนี้ตอนร้องนะถามจริงเคยคิดจะดังไหม
ผมอัดร้องอยู่2 วันครึ่งอะพี่
อือฮึ
<laughs> คิดดูเพลงบ้าเลยสมัยนี้อัดร้อง2 ชั่วโมง
แป๊บเดียวก็เสร็จทำไมถึงทำไม่ได้หมายถึงมันนานขนาดนั้นโดม
ใช่ ด้วยความยากด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเราจะใช้ร่องเสียงออกเสียงออกไปยังไง เดี๋ยวต้นเพลงร้องแบบนึงมาท่อนฮุกกลางเพลงเอาเฮ้ยทำไมร้องไม่เหมือนเดิมวะโปรดิวเซอร์ก็ต้องหยุดอีกบอกเฮ้ยโดมมันไม่เหมือนเดิมมันเหมือนคนละคนร้องเลยอ่ะเหมือนเราก็ยังไม่เจอว่าเสียงเราจริงๆมันคืออะไรอ่ะนะ สองเทคโนโลยีมันอนาล็อกทุกอย่างไงพี่มันเดี๋ยวนี้นะฮุกเดียวก๊อปปี้ก๊อปปี้ก๊อปปี้หมดบางทีร้องแล้วจะมาเจาะแก้เป็นบางประโยคเจาะปุ๊บดันไปทับหางคำเก่า
ใช่ โอ้โหเหี้ยแก้ใหม่
เสียดีครับแก้ใหม่ทั้งยวงเลยคราวนี้อย่างเงี้ยก็เรื่องยาวเลยก็รู้สึกว่ามันยากไปหมด2 วันครึ่งพี่คือวันแรกเนี่ยเล่นซะน่วมแล้วพี่ๆ produce ก็เห็นแล้วเฮ้ยกูว่ามันไม่ไหวแล้ววันนี้พอ
ไม่รอด โดมแม่งไม่รอดวันนี้ให้มันพักก่อนให้มันพักก่อน
พักก่อน ได้มาครึ่งนึงได้มาครึ่งนึงพอมาวันที่2มาต้องมานั่งฟังอีกว่าไอ้ครึ่งแรกเนี่ยกูร้องไว้แบบไหนเดี๋ยวครึ่งหลังมันต้องเหมือนกันนะ
โอ้จำไม่ได้ด้วย
มันเหมือนมันไม่มีแกนอ่ะมันไม่มีแกนของความเป็นเราอย่างเงี้ยไม่มี
มันยังไม่ชิน
พอเสร็จก็มาเนี่ยแหละครับพี่สองวันครึ่งจบ มันก็เริ่มจับทิศจับทางได้เริ่มมาอ๋อมันอย่างนั้นวิธีการ balance มันเริ่มใหม่หมดไงพี่หูฟังยัง balance ไม่เป็นเลยว่าเอ๊ะเราจะมอนิเตอร์ตัวเองยังไงจะขออะไรเพิ่ม เสียงไมค์มันดังไปหรือมันเบาไปถ้า balance แบบนี้แล้วมันจะทำให้ง่ายขึ้นอะไรไม่รู้เรื่อง ก็เนี่ยพอจนเริ่มเพลงที่2อัดเพลงที่3ใช้ชีวิตอยู่ในห้องอัดเนี่ยก็เป็นเดือนๆแล้วครับจนจบเรื่องการบันทึกเสียงออกมาเพลงปล่อยออกมาชีวิตเปลี่ยนเว้ยคนเริ่มดังเริ่มอะไรคราวนี้ไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปด้วย
เปลี่ยนยังไงบ้าง
เริ่มไม่มีเวลาแล้วพี่
เริ่มไม่มีเวลาละ
ใช่ศิลปินเนี่ยแต่ก่อนผมว่ามันไม่เยอะนะนักร้องในประเทศเราปีหนึ่ง ถึง50ไหมพี่
ไม่เยอะนับหัวได้นับหัวได้
ไม่ แล้วก็สมมติ50เนี่ยก็จะมีคนที่มันเปี้ยงขึ้นมาอาจจะสัก10งานมันก็เลยมาโถมไอ้10คนเนี้ย สุดๆผมจำได้ว่าผมทัวร์ประมาณ400โชว์นะพี่ปีหนึ่งอะ
ปีหนึ่งในอัลบั้มแรกๆ
ใช่พี่
400 โชว์
400ต้องมี300กว่านี่แน่ๆพี่คือวันหนึ่งมาวิ่ง2งานเนี่ยส่วนใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็กินนอนโตบนรถตู้เนี่ยเรื่องจริงเพราะสมัย <laughs> จริงๆไอ้คำว่าโตบนรถตู้นี่เรื่องจริงสมัยนั้นสนามบินก็ยังไม่ได้มีทุกจังหวัดมีแต่จังหวัดใหญ่ๆเท่านั้น
อ๋อมันต้องไปเดินทางรถตู้
ไปรถตู้พี่เป็นแบบ road trip จริงๆเป็นรถโชว์เลยแหละนั่งรถตู้ไปแล้วคนขายงานก็ต้องวางเป็น route เป็น
schedule
route ไว้เช่นจะไม่มีกระโดด เป็นฟันปลาแบบเดี๋ยวนี้วันนี้เล่นเชียงใหม่อีกวันเล่นภูเก็ตมันบินได้สบายอยู่แล้วสมัยก่อนนี่ต้องวางเป็น route เปิดโคราชจบอุบล แล้วบินกลับ
ค่อยๆไป
ค่อยเลาะไปอย่างเงี้ยพี่ประมาณนั้นก็เป็นทรงนี้ ก็ดังแล้วก็อัลบั้มได้ล้านตลับด้วยนะพี่
อัลบั้มแรก ล้านตลับ
ล้านตลับสมัยก่อนนี่
ฟังนะฮะตลับเทปเด็กๆไม่รู้จักแล้วแต่ยุคผมรู้จักตลับเนี่ยตลับละเป็นร้อยนะ70
ใช่ใช่
บาท 80 บาท
ใช่ใช่ใช่
แล้ว
แล้วมีซีดีด้วยนะพี่ยุคนั้นก็มีซีดี100กว่า
มีซีดี คนที่ได้ล้านตลับนี่คือตลับผมเนี่ยคือเทพนะตลับผมเนี่ย
มันก็เหมือนกับเป็นเครื่องมือในยุคนั้นที่เอามาบัฟกันอะการันตีกันอะว่าเฮ้ยล้านตลับ
การันตี นี่ล้านตลับนักร้องคนไหนได้ล้านตลับนี่คือเอาตรงๆนะคือเจ๋งมากพอตัว
ใช่ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
แล้วคุณอายุแค่
เด็กๆอยู่เลยพี่จริงๆต้องยกเครดิตให้กับทาง
เด็กๆอยู่เลยมีล้านตลับ
RS ทางพี่ๆทางครีเอทีฟทุกคนเพราะว่าไอเด็กน้อยคนวันนั้นเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องหรอก แต่พอมันล้านแรกมาแล้วเนี่ยแล้วก็อยู่ดีๆมีคนบอกว่าเพลงยิ่งรักเธอได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองคำ
โอ้โห
คือถ้าเปรียบเทียบพระพิฆเนศของฝั่งยุอเมริกาก็แกรมมี่อวอร์ดแหละพี่มันก็เป็นรางวัลอันทรงคุณค่ารางวัลพระราชทานด้วยแล้วก็ มอบกันที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยแล้วเราออกมาชุดแรกเพลงแรกเปิดตัวยิ่งรักเธอขึ้นไปได้เฉยเพลงยอดเยี่ยมแห่งปี คราวนี้ก็เครียดแล้วเฮ้ยโดมไม่ได้แล้วว่ะมึงจะงูงูปลาปลาไม่ได้แล้ว มึงต้องพัฒนาตัวเอง ต้องเริ่มตั้งแต่ ร่างกายเลย เริ่มกลับไปฟิตเนสเข้าไปออกกำลัง้กายเพราะถ้าร่างกายเราพร้อมงานเราก็พร้อมด้วย
โอ อืม อืมอืม
เพลงเราต้องไปเคี่ยวเข็นกว่านี้เริ่มหาครูสอนร้องเพลงไปเป็นลูกศิษย์ครูโรจน์
อืม
เริ่มเรียนอะไรจริงจังใช่ไหมครับ
อืม อ๋อ
มันก็เริ่มพัฒนาตัวเอง
หลังจากอัลบั้มหนึ่งที่ผมเห็นโดมนะโดมจะผอมๆก้างๆมาอัลบั้มสองโดมคนจำโดมไม่ได้
ครับ ใช่ใช่ มันโตขึ้นด้วยวัยบวกกับเราก็ไปออกกำลังกายมาอย่างเต็มที่เพราะเรารู้สึกมาตัวใหญ่เชียว
โอ้โห เบลเลอร์เลย
กล้ามปูมาเลย
อันนั้นยุคอันนั้นอายุอะไรฮะ
อายุประมาณสัก18ได้พี่
18ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะอัลบั้มแรกเนี่ยมันก็ทำมา6เดือนทัวร์อีกเป็นปีเลยพี่ก็หายไปปีครึ่งมาเตรียมงานชุด2ก็ห่างจากตรงนั้นมา2ปีประมาณออกอัลบั้มชุด2
อือฮึอือฮึ อือฮึ ชุดสองชื่ออะไรนะฮะ
Dangerous Dome
Dangerous ผมจำภาพได้ผมจำ music วิดีโอได้ผมชอบว่า
ใช่ เฮ้อันตราย มีเฮลิคอปเตอร์มีอะไร
อย่ารักเขาได้ไหมโอ้โห
ใช่ใช่ครับ
ผมแบบเฮียหล่อสัส แล้วโดมตอนนั้นคือโดมมันเต็มทุกอย่าง
อ่า
แล้วทรงผมเป็นผู้ใหญ่มันต่างจากอันแรกอันแรก
อ่ อันแรกเด็กเลย
มันเด็กอยู่เด็กแต่ยังทรงหล่อนะแต่อันนี้คือเฮียมันเต็มตัว
ครับ โตแล้ว
หล่อสัตว์ตอนนั้นคือคิดในใจเฮียนี่มันคีนูรีฟนี่หว่า
อืมมาทรงตีๆหน่อยฮะ
แบบนั้นเลย คิดแบบนั้นเลย
ขอบคุณครับพี่
โหโดมตอนนั้นคือเพลงก็ดังด้วยนะ
เพลงดังชุดสองก็มีเพลงดังอย่ารักเขาได้ไหมก็
ใช่ อัลบั้มสองเนี่ยส่วนใหญ่เขาเรียกนักร้องคือจะมาตายอัลบั้มสมมติประสบความสำเร็จอัลบั้มแรก
อืม อืม
แม่งหายแป๊กอัลบั้มสองไม่เป็นแบบนั้น
แป๊กอัลบั้มสอง สองก็ล้านตลับพี่ ไม่ครับพี่
โดมปกรณ์ลัมลบคำสบประมาท
สามชุดเลยนะพี่ที่ร้านตลับทั้งหนึ่งอัลบั้มแรกอัลบั้มสองอัลบั้มสามครับ
สาม โหดมาก
พออัลบั้มสี่ผมขึ้นมาเป็นโปรดิวเซอร์เองแม่งเจ๊งเลย